มาเด้อกาแฟเคลื่อนที่
แบบ อ๋อ อันนี้กาแฟเคลื่อนที่
กาแฟเคลื่อนที่มีเด้ออยู่เซโปน
อ๋อ โดย
ยินดีพร้อมบริการ
มีฮอดแจ่วนะครับพี่น้อง แจ่วส้มปลา ถือว่าอุดมสมบูรณ์หลายครับ
กาแฟเคลื่อนที่ก็มี
ของกินหลาย โอ้ อันนี้เพิ่นสิเอาไปไหว้เนาะ
แม่ บุญบุญห่อเขารับอิน
บุญข้าวสาก
บุญห่อข้าวสลาก
บ้านเราเป็นพุทธหรือว่าเป็นผี
ฮะ
บ้านเรานับถือผีบ่
พุทธนี่แหละศาสนาพุทธ
บ่ นับถือผีก็มีแม่นบ่
กามีจำนวนมีกับมี
อ๋อ โดย ๆ โอ้ กาแฟเคลื่อนที่
แม่น
เลาะขายนำตลาดนะครับ ไผอยากกินหม้องใดก็จอดส่งหม้องหั้นได้เลย ตลาดเช้าเมืองผู้ไทยครับพี่น้อง มีส้ม มีเนื้อแดดเดียว หมูแดดเดียว มีเนื้อควายแดดเดียวนะครับ อันนี้เรามีแต่หมูแต่งัวบ่เอื้อย หรือว่าเรามีควายนำ อ๋อ ส้มหยังหั้นน่ะ อ๋อ ส้มหมู อู้ อาหารเช้าเป็นตากินหลายครับ เป็นตาแซ่บหลาย ปิ้งปลาก็มี ปิ้งส้มปลาก็มี <laughs> บรรยากาศค่อนข้างสิขายดีนะครับ ยามเช้า ผู้คนออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ออกไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับ มาซื้ออาหารสำเร็จ แบบเราบ่ต้องไปเฮ็ดเองนะครับ ปิ้งปลาทาเกลือเบิ่งแหน่ล่ะ ปิ้งปลาทาเกลือ เออ ปิ้งปลาธรรมชาติ ซุปผัก ซุปหน่อไม้ ซุปเห็ด โอ้ มีครบเบิดเลย เนียนบักเขือ แกงขี้เหล็กก็มี นะครับ ไส้กรอกหวาน ไส้กรอกส้ม